ขนมเข่งนะครับ ขนมเข่งนี่จริงใจต้องเป็นอย่างนี้นะเนี่ย จริงใจไหมเพิ่งไหว้เสร็จเลยนะเนี่ยเพิ่งไหว้เสร็จเลยนะขนมเข่งนะของผมนะครับนี่ที่บ้านของที่บ้านนี่คือที่บ้านทำนะของในตระกูลทำกัน ก็คือจะใช้น้ำตาลปี๊บแล้วก็ใส่มะพร้าวลงไปในตัวขนมเข่งด้วยนะครับ ของที่อื่นเป็นยังไงไม่รู้ในขายบ่นกันเหนียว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 นะฮะอันนี้ไม่มีเหนียวนะฮะเราจะไม่เหนียวนะฮะนี่เห็นไหมไม่เหนียวนะฮะไม่เหนียวแต่ ก็ไม่เหนียวอ่ะมันไม่เหนียวแหละแกะให้ดูเนี่ย คือผมจะไม่กินแบบแกะใบตองนะก็คือกัดลงไปเลย ผมจะกินผมเองอย่างนั้น แต่คือจะไม่มีเหนียวอะที่บ้านคือจะไม่มีเหนียวนี่แกะให้ดู ไม่มีนะไม่มีเหนียวเห็นปะนี่เห็นไหม ทำไมมันเหนียวเหรอผมก็ไม่รู้นะคนอื่นนะคือของที่บ้านจะทาน้ำมันที่กระทงทุกอันนะฮะ ของตระกูลนะของตระกูลดีกว่าตระกูลเป็นคนทำทั้งตระกูลเลยช่วยกันทำนะครับ แต่ก่อนอาม่าอยู่คืออาม่าก็จะเป็นคนริเริ่มแหละ ขายทำขายด้วยนะทำขายด้วยนะ สั่งได้นะครับ อยากชิมก็บอกได้นะ แต่ขอคนใกล้ๆนะกันถ้าจะมาเอานะครับที่ปทุมธานีนะครับ <laughs> นี่เห็นไหมมันจะแกะง่ายมันไม่มีเหมือนในคลิปนะที่เขาแบบรีวิวกันว่าเหนียวเหนียวอะไรผมไม่รู้ว่าของใครมันเหนียวไม่เหนียวนะคือเขาอาจจะทำไม่เป็นหรือเปล่านะไม่มั่นใจนะมันเหนียวเพราะว่าเขาไม่ทาน้ำมันที่กระทงหรือเปล่านะครับ แต่เราคือ เห็นไหมก็จะมันๆเป็นตูดทาแบบ ทาตูดกินสวยๆนะครับ กินสวยๆอ่ะ อันนี้จะแข็งๆเพราะว่าเพิ่งไหว้เสร็จทิ้งไว้นะครับ ใคร เบื่อที่จะกินอย่างนี้นะครับ ก็ ง่ายๆเลย เอาไปทอด กิน แต่ผมไม่ค่อยชอบทอดกินผมชอบกินอย่างนี้ ถ้ากินจะกินอย่างนี้เลย เนี่ย ไม่เหนียวอ่ะ ต้องว่าอร่อยนะมีมะพร้าวเป็นเส้นๆนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ที่บ้านไม่ใส่สารกันบูดด้วยนะครับ เนี่ยไม่รู้แหละนี่คือขนมจีนขนมเข่งที่จริงใจนะครับ ใช้น้ำตาลปี๊บมะพร้าว น้ำตาลปี๊บแล้วก็ใส่มะพร้าวด้วยจะไม่สีขาวๆนะเห็นไหมนี่มันสีน้ำตาลนะโอเคบ๊ายบายลองไปหากินกันดูถ้าเป็นอย่างนี้สุดยอดมากอร่อยเข่งก็ไม่เกิน10 บาท อันนี้ขายอยู่10 บาทบางทีของที่บ้านจำไม่ได้แล้วโอเคบ๊ายบายพอแล้ว